Hang out, let's go.
ท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบใช้ชีวิตกลางแจ้งชุมชนบ้านป่าหมาก บ้านป่าหมากตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลศาลาลัย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านป่าหมากจากแรกเริ่ม เป็นชุมชนของชาวกะเหรี่ยงที่อยู่อาศัยกันอยู่ในพื้นที่แห่งนี้แบบพึ่งพาตนเอง ที่นี่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบ้านแพรกตะลุยซ้าย เพราะอยู่ใกล้กับลำห้วยแพรกตะลุยซ้าย ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำแห่งแม่น้ำปราณบุรี และสายน้ำแห่งนี้ก็จะไหลผ่านกลางหมู่บ้านลงไปสู่อ่างเก็บน้ำปราณบุรี ในอดีตชาวบ้านที่นี่นิยมการกินหมาก และได้ปลูกต้นหมากเอาไว้เก็บผลผลิตจนกระทั่งชุดลาดตระเวนของหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 710 ในยุคนั้น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 14 ได้ทำการลาดตระเวนเข้ามาพบชาวบ้านที่นี่ จึงได้เรียกพื้นที่แห่งนี้ว่า บ้านป่าหมาก แล้วก็เรียกต่อกันเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ บ้านป่าหมากเป็นชุมชนที่เงียบสงบ พื้นที่แห่งนี้มีอากาศที่บริสุทธิ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายทำไร่ทำสวนกันเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันที่ชุมชนบ้านป่าหมากแห่งนี้เปิดให้เรามาใช้ชีวิตกลางแจ้งกันแบบชิลๆ สามารถที่จะกางเต็นท์พักแรมกันที่ริมน้ำได้ โดยจะมีค่าบริการท่านละ 100 บาทต่อ 1 คืน และจะมีห้องน้ำไว้ให้บริการในหลายจุด และสำหรับท่านที่ไม่ได้นำเต็นท์มาเองที่นี่ก็มีเต็นท์ไว้ให้เช่าบริการอีกด้วย ที่ชุมชนบ้านป่าหมากแห่งนี้มีภูมิสัญลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือร้านกาแฟป่าช้างขาวที่ต้องเดินข้ามสะพานไม้สีเหลืองอันสวยงามและโดดเด่นนี้ไปที่ร้านกาแฟแห่งนี้ได้ และในส่วนของร้านกาแฟ เราก็สามารถที่จะนั่งชิลๆเพื่อชมบรรยากาศทิวทัศน์อันสวยงามและสายน้ำได้จากบนร้านกาแฟแห่งนี้ สำหรับกาแฟป่าช้างขาวเป็นกาแฟป่าสายพันธุ์โรบัสต้าจากเทือกเขาตะนาวศรี ชาวบ้านที่นี่ได้รับการจัดสรรให้ปลูกกันครัวเรือนละ 5 ไร่ซึ่งเป็นการปลูกแบบธรรมชาติทำให้กาแฟป่าช้างขาวมีรสชาติที่โดดเด่น แตกต่าง มีกลิ่นหอมชัดเจนเป็นที่ถูกใจสำหรับหลายๆท่าน หากมีโอกาสเมื่อไหร่ก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวเชิงนิเวศกันณสถานที่แห่งนี้ มาใช้ชีวิตกลางแจ้งร่วมกับวิถีแห่งชุมชนของชาวกะเหรี่ยงที่บ้านป่าหมาก แล้วก็อย่าลืมมาลองลิ้มชิมรสกาแฟป่าช้างขาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนที่นี่กันด้วยนะคะ นอกจากคลิปนี้แล้วก็ยังมีคลิปแนะนำวิธีการเดินทางมาสู่บ้านป่าหมาก แยกออกมาจากคลิปนี้ซึ่งอยู่ในเพลย์ลิสต์เดียวกัน ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ